บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบ.ตร.ได้ฤกษ์โชว์ความเด็ดขาดในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดเรียกความศรัทธาคืนให้กับองค์กรตำรวจด้วยการเซ็นคำสั่งเชือดบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมตำรวจลูกน้องใกล้ชิดอีก4นายประกอบด้วยพันตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเพื่อนซีบิ๊กโจ๊กสมัยเรียนมัธยมซึ่งดันมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเจ้าของเว็บพนันอย่างอู๊ดหาดใหญ่พันตำรวจโทคริสปริยเกตตำรวจพ่อบ้านคู่ใจคนคุมบัญชีม้าให้บิ๊กโจ๊ก10ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววผู้เคยรับงานใหญ่ไปหลอกล่อพนักงานสอบสวนให้กันตัวเป็นพยานแลกกับคำรับสารภาพก่อน10ตำรวจเอกณัฐวุฒิจะตลบหลังไปร้องเรียนปปช.ให้จัดการพนักงานสอบสวนและ10ตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักรลูกน้องมือขวาอีกคนของพันตำรวจโทคริสพร้อมกับคำสั่งให้ออกจากราชการยังมีการตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่สอบสวนเอาผิดทางวินัยกับบิ๊กโจ๊กและลูกน้องทั้ง4ดังกล่าวนับแต่เกิดมาจนได้ฉายาแมว9ชีวิตไม่มีครั้งใดที่บิ๊กโจ๊กจะประสบชะตากรรมร้ายแรงขนาดนี้สมัยโดนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งเด้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ไปตบยุงที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีการปลดบิ๊กโจ๊กออกจากความเป็นข้าราชการตำรวจแต่ให้ย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือนแทนถือว่าบิ๊กโจ๊กยังเป็นข้าราชการอยู่แม้ไม่ได้เป็นตำรวจแต่หนนี้ตามคำสั่งของบิ๊กต่ายซึ่งผ่านการหารือและเห็นชอบแล้วจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีบิ๊กโจ๊กถึงขั้นถูกให้ออกจากราชการไปเลยกลายเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีการจ่ายเงินเดือนให้อีกต่อไป จนกว่าผลการสอบสวนทางวินัยจะออกมาว่าไม่มีความผิดจึงจะมีโอกาสกลับมาสวมเครื่องแบบนายพลตำรวจได้อีกครั้ง มาถึงจุดนี้ต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสต้องสูญเสียสิ่งต่างๆที่เขาสร้างสมมาไว้ถึง3อย่างด้วยกันมีโอกาสเสียแล้วเสียเลยอย่างไม่มีวันหวนกลับด้วยคือ 1 บิ๊กโจ๊กถูกคดีรุมเร้าทั้งอาญาและวินัยในส่วนคดีอาญานั้นพยานหลักฐานมีมูลจนศาลออกหมายจับหลักฐานบางส่วนยังมาปรากฏในคำสั่งสอบสวนทางวินัยด้วยระบุว่าพวกตำรวจลูกน้องของบิ๊กโจ๊กจะรับเงินส่วยจากเว็บพนัน BNK Master ผ่านบัญชีม้าและมีการถอนออกมาเป็นเงินสดเอาเงินสดใส่ซองไปวางให้บิ๊กโจ๊กที่โต๊ะทำงานภายในบ้านพักแปลว่าแม้งานนี้จะมีการบริหารจัดการเส้นทางการเงินให้ตัดตอนไม่มาถึงตัวบิ๊กโจ๊กแต่พนักงานสอบสวนก็สอบจนทะลุปรุโปร่งแล้วเส้นเงินนั้นสุดท้ายไปสิ้นสุดที่ใคร กว่าจะสู้คดีจนรู้ผลครบ3ศาลก็กินเวลานานหลายปีอาจไม่ทันเวลาที่จะขอกลับมารับราชการอีกครั้งเพื่อตะกายสู่ฝันเก้าอี้ผบ.ตร.
มากกว่านั้น ถ้าแพ้คดีก็ถึงขั้นต้องไปใช้ชีวิตบั้นปลายในเรือนจำ 2. บิ๊กโจ๊กสูญเสียชื่อเสียงอย่างแรง จากที่เคยสดใสกาวาวผ่านสื่อ เป็นตำรวจจอมขยันขวัญใจประชาชน แถมชอบเล่นบทโปลิสจับตำรวจให้เหล่า FC ซีซาตลอด มาถึงบัดนี้ ภาพลวงตาที่บิ๊กโจ๊กขยันสร้างไว้ ถูกกระชากออกจากตำรวจมือปราบ กลายโฉมเป็นหัวหน้าองค์กรอาชญากรรมในเครื่องแบบ อาจจะยังเหลือ FC ที่ถูกล้างสมอง คอยคอมเมนต์เชียร์ตามท้ายข่าวบิ๊กโจ๊กสู้ๆครับ ให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กค่ะ แต่เสียงเชียร์เหล่านี้ก็จะค่อยแผ่วลงแผ่วลงตามกาลเวลา โดยเฉพาะเมื่อพยานหลักฐานแสดงวีรกรรมแสบของบิ๊กโจ๊กจะทยอยไหลออกมาให้สาธารณชนรับทราบ คนเคยรักเคยชอบอาจแปลเปลี่ยนเป็นเกียรติไปเลย ก็ไม่แน่จนคนนินทาหมาดูถูก 3. บิ๊กโจ๊กจะสูญเสียความมั่งคั่ง สิ้นสุดความเป็นตำรวจเศรษฐี ที่ผ่านมาเขารวยถึงขนาดซื้อปืนไว้ครอบครองถึง 200 กระบอก โดยไม่มีที่มาของรายได้ จนต้องสมคบกับคนในปปช.ช่วยกันแต่งบัญชีแสดงทรัพย์สินอันเป็นเท็จ กุเรื่องเป็นนายหน้าซื้อขายพระเครื่อง ได้ค่านายหน้าทิพย์ด้วยเรทบ้าบอถึง 13 ล้านบาท บิ๊กโจ๊กร่ำรวยผิดปกติ ถึงขนาดให้ตำรวจนายเวรไปขายทองคำแท่ง 3 วัน ได้เงินสดๆไป 249 ล้านบาท โดยไม่มีที่มาของเงินที่นำมาซื้อทองคำและมีเงินสดเก็บไว้ในบ้านเต็มห้องประมาณ 300-500 ล้านบาท ประเมินกันว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะร่ำรวยอย่างต่ำหลายพันล้านบาท ซึ่งคนเป็นข้าราชการตำรวจจะรวยขนาดนี้ได้ต้องระดับจอมยุทธในเมื่อบิ๊กโจ๊กโดนคดีฟอกเงินถึงที่สุด หากพ่ายแพ้คดี ก็จะมีกระบวนการยึดทรัพย์สินอันไร้ที่มาที่ไปเหล่านั้นให้ตกเป็นของแผ่นดิน ชีวิตบิ๊กโจ๊กที่เคยสดใสแพรวๆเหมือนดวงดาวลอยเด่นบนฟ้า บัดนี้กำลังหล่นลงมาและอีกไม่นานคงไม่เหลืออะไรให้เชยชม